นะเดี๋ยวผมไปทำนี่แป๊บนึง20 นาที สามารถช่วยไอซ์ก่อนได้
เฮ้ยแคท เพลงธีมเพลงธีม
เพลงธีมแป๊บนึง
5 3 3ปึ้ง ปึ้งปึ้งปึ้ง1 2 3 4ปึ้งปึ้งปึ้งเป็นดาวจะไปเป็นดาว
Shut it down,
เปล่า
shut it down.
ขอเอา ใจฝันจะไปให้ถึง ในวันนั้นจะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดด บนฟ้าฟ้าจะไปคุยคว้าเอามาเป็นใจฝันจะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้นจะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ ฝันไม่เคยง่ายเกินใจของคนอย่างฉันจะให้ฝันของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ไม่เคยท้อ บอกตัวเอง ว่าสักวันจะต้องเป็นวันของฉัน ปึ้งปึ้งปึ้ง ปึ้งปึ้งปึ้ง
ขอบคุณค่ะ
ปึ้งปึ้งปึ้ง
พอนะคะครู
แค่นั้นไม่แฟนเดชี
มาใส่รองเท้าพี่เนส
ปึ้ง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 
โก้
โอ้โหตายแล้ว ไม่เคยลองใส่เต้นเลย
เหมือนกันแต่ร้องเมื่อกี้ก็